กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cloudyjin ด้วยนะคะ พลิกนาฬิกาย้อนชะตานางร้าย ตอนที่ 5
เลดี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ในระหว่างที่เธออ่านหนังสือพิมพ์พร้อมกับทบทวนความทรงจำในอดีตอยู่นั้น รถม้าก็มาหยุดจอดที่ร้านสารพัดสิ่งเป็นที่เรียบร้อย นอกจากคดีค้าทาสแล้วก็ไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ เธอจึงวางหนังสือพิมพ์ลงแล้วเข้าไปในร้านสารพัดสิ่ง ภายในร้านที่ค่อนข้างเก่าและแคบมีเพียงลูกค้าที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ชายสองคนและชายชราเจ้าของร้านหนึ่งคนเท่านั้น ทันทีที่อาเรียและผู้คุ้มกันผู้ติดตามของเธอเข้ามาในร้าน อากาศก็อึดอัดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แม้พื้นที่ให้ขยับตัวจะมีน้อย แต่ก็ดูจะไม่ใช่ต้นเหตุของเรื่องที่จะทำให้หงุดหงิดอารมณ์แต่อย่างใด เจ้าของร้านเบิกตาโพลงเหมือนกับรู้ว่าอาเรียคือใคร เนื่องจากเขาอาศัยอยู่ในละแวกเดียวกันกับเธอมาก่อน จึงเคยได้เจออาเรียมาบ้าง และในบรรดาคนที่เลื่อนชนชั้นนั้นมีเพียงอาเรียและแม่ของเธอเท่านั้น ก่อนที่จะเลื่อนชนชั้นเธอเคยเข้ามาที่ร้านสารพัดสิ่งบ้างเป็นบางครั้งและยังเคยซื้อของกลับไปด้วย ไม่เหมือนกับร้านบูติกที่เธอไม่เคยเข้าไปเลย แต่ถึงกระนั้นคนชนชั้นต่ำอย่างเขาก็ไม่กล้าที่จะเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนากับชนชั้นสูง เขาเพียงแต่หยิบนาฬิกาทรายที่ซ่อมเสร็จแล้วส่งให้อย่างเงียบๆ เมื่อมองดูมือที่กระตุกสั่นนั้นแล้ว ดูท่าว่าชายชราคงจะได้ยินข่าวลือของอาเรียมาบ้างแล้ว นึกแล้วก็แปลกและน่าขำมากกับการที่เขารู้สึกกลัวเด็กผู้หญิงอายุ 14 ปีได้มากขนาดนี้ ด้วยเหตุผลเพียงข้อเดียวคือการที่เธอได้เลื่อนชนชั้น ละ ลองเช็คดูก่อนนะครับ อาเรียตรวจดูนาฬิกาทรายที่ซ่อมเสร็จแล้วอย่างละเอียด เธอเช็คว่ายังมีรอยร้าวหรือไม่ ทรายที่บรรจุอยู่ภายในตกลงมาสวยงามหรือเปล่า มีส่วนไหนบิดเบี้ยวไปหรือไม่ เมื่อตรวจดูแล้วก็พบว่านาฬิกาทรายกลับมาอยู่ในสภาพเดิมไม่มีจุดไหนผิดปกติ ประกอบนาฬิกาทรายที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนั้นได้ประณีตขนาดนี้เลยหรือ น่าทึ่งจริงๆนอกจากนั้นอาเรียยังถูกใจกับตัวกล่องที่ด้านในถูกแกะสลักเป็นรูปทรงของนาฬิกาทราย แล้วบุผ้านุ่มไว้เพื่อป้องกันการกระแทก ถ้าเธอเก็บรักษามันไว้ในกล่องที่ไม่มีใครมองเห็นแบบนี้ ก็จะไม่มีใครมายุ่งกับมันได้ อาเรียบอกให้เจสซี่จ่ายค่าซ่อมนาฬิกาเป็น2 เท่าจากราคาเดิม เพราะนั่นถือว่าเป็นการแสดงความชื่นชมที่มากกว่าคำพูด ชายชราค้อมหัวลงราวกับอึดอัดใจเล็กน้อย เลดี้คะ จะกลับไปคฤหาสน์เลยหรือไม่คะ ยังก่อนขอฉันเดินดูรอบๆร้านหน่อยแล้วกัน นานแล้วที่เธอไม่ได้มีเวลาว่างออกมาข้างนอก หากจะให้กลับไปเลยก็ออกจะน่าเสียดายไปหน่อย จึงอยากจะเดินชมร้านสารพัดสิ่งสักหน่อย ในร้านสารพัดสิ่งมีตั้งแต่ตุ๊กตาเก่าๆไปจนถึงสิ่งของชิ้นใหญ่ที่ไม่รู้วิธีใช้งาน เต็มไปด้วยของแปลกๆหลากหลายชนิดด้วยกัน เมื่อก่อนฉันก็เคยอยากได้ของที่ไม่มีประโยชน์แบบนั้นเหมือนกัน ของที่ฝุ่นเกาะหนาจนสีเปลี่ยนไป เมื่อลองเอามือปัดฝุ่นดูก็มีของตกแต่งที่ประกอบไม่แน่นพอห้อยต่องแต่งราวกับจะหลุดออกมา ช่างสกปรกอะไรอย่างนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็รู้สึกสนุกอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่อาเรียกำลังเดินชมภายในร้านอย่างช้าๆก็เจอผู้ชายสองคนกำลังมองของสิ่งเดียวกันโดยนั่งอยู่ที่เดิมตั้งแต่เมื่อครู่นี้แล้ว พวกเขานั่งอยู่ก่อนที่เธอจะเข้ามาในร้านนี้เสียอีก ในระหว่างที่เดินชมร้านอาเรียก็เดินเข้ามาใกล้กับพวกเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเสียแล้ว แม้จะมองเห็นหน้าได้ไม่ชัดเพราะมีเสื้อคลุมปิดบังใบหน้าไว้ แต่เมื่อพิจารณาจากความสูงแล้วก็รู้ว่าเป็นผู้ชายแน่นอน ผู้ชายสองคนทอดสายตามองค์ไปทางตู้โชว์ไร้ซึ่งการเคลื่อนไหว อาเรียไม่ได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของพวกเขา ทำให้เธอเผลอกลั้นหายใจตามไปด้วย จู่ๆเธอก็รู้สึกถึงความอันตรายขึ้นมา เลดี้คะ กลับกันเถอะค่ะ ผู้คุ้มกันของอาเรียก็รู้สึกเช่นเดียวกับเธอ จึงมายืนกั้นระหว่างเธอกับผู้ชายสองคนนั้นด้วยสีหน้ากระวนกระวาย มือของเขากระชับดาบที่ห้อยไว้บริเวณขอบเอวกางเกงราวกับเตรียมพร้อมรับสถานการณ์บางอย่าง อาเรียกลืนน้ำลายอึกใหญ่และพยักหน้า อุตส่าห์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งที เธอไม่คิดจะหาเรื่องพาตนเองไปเจออันตรายแน่นอน อาเรียหมุนตัวหันหน้าไปทางประตูร้าน ในตอนนั้นเองที่ความตึงเครียดลดน้อยลง ผู้คุ้มกันของเธอก็เปิดประตูร้านรออยู่ด้วยสีหน้าโล่งใจ ขณะที่เธอตั้งใจจะออกนอกประตูนั้น สายตาก็พลันไปเห็นเศษกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะชำระเงินของชายชราเข้า อาเรียหยุดชะงักและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงเตือนบางอย่างแก่ชายชรา แม้ไม่ใช่เรื่องที่เธอจะต้องเข้าไปยุ่งด้วยก็ตาม แต่เพราะชายชราช่วยซ่อมนาฬิกาทรายที่แตกไม่มีชิ้นดีให้เป็นอย่างดี เธอจึงอยากแสดงความขอบคุณเท่านั้น ใบประมูลสินค้านั่นนะขายคืนไปจะดีกว่านะ มันไม่มีประโยชน์หรอก หมายความว่าอย่างไรหรือครับ เท่านั้นแหละที่ฉันจะบอกส่วนจะทำอย่างไรลุงก็ตัดสินใจเองแล้วกัน ในชั้นใต้ดินของคาสิโนมีการค้ามนุษย์อย่างลับๆและยังมีการประมูลสินค้าหลายอย่างที่ได้มาจากต่างประเทศอีกด้วย ใบประมูลมีราคาแพงเกินกว่ากำลังที่คนทั่วไปจะซื้อได้ แต่ช่วง 2-3 วันก่อนการประมูลจะเริ่มขึ้นก็จะมีคนต่อแถวยาวเหยียดเพื่อแย่งกันซื้อใบประมูลกันเลยทีเดียว นั่นเพราะมีข่าวลือว่าจะมีการประมูลของหายากได้ในราคาถูกนั่นเอง อีกทั้งยังมีข่าวลือว่าหากนำของที่ซื้อจากที่นั่นมาขายต่อข้างนอกแล้วก็จะได้กำไรงามอีกด้วย ชายชราเองคงซื้อใบประมูลมาด้วยเหตุนั้นเป็นแน่ แต่สุดท้ายแล้วเจ้าชายก็จะนำกำลังเข้าไปรื้อค้นและสั่งปิดคาสิโนในที่สุด แล้วใบประมูลที่มีราคามหาศาลก็กลายเป็นเพียงเศษกระดาษในพริบตา เช่นนั้นแล้วชายชราก็จะขาดทุน ชายชราทำหน้างุนงงกับสิ่งที่อาเรียพูดและดูเหมือนว่าเขาเองก็ไม่มีความคิดที่จะขายใบประมูลตามคำแนะนำของเด็กอย่างอาเรียอีกด้วย ถึงจะเสียดายฝีมือแต่ก็ช่วยไม่ได้นะ ในตอนที่อาเรียพูดจบและตั้งใจจะเดินออกจากร้านสารพัดสิ่งชายคนหนึ่งที่ยืนนิ่งอยู่ตรงมุมร้านเมื่อสักครู่ก็เข้ามากระชากแขนเล็กของอาเรียไว้ ส่วนผู้ชายอีกคนก็ชักดาบมาสกัดผู้คุ้มกันทั้งสองคนของอาเรียไว้อย่างรวดเร็วเขาเคลื่อนไหวอย่างว่องไวราวกับแสง ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัวอาเรียและผู้คุ้มกันของเธอถูกชายสองนั้นเข้าถึงตัวโดยที่ไม่ได้ใช้แม้แต่กำลังเลยสักนิดเดียว ตุ๊บเจสซี่ตกใจล้มลงไปนั่งที่พื้นเธอสะดุ้งตกใจพร้อมกับกรีดร้องแบบไม่มีเสียงออกมา หากขยับตัวแม้แต่นิดได้หัวหลุดจากบ่าเป็นแน่อาเรียที่เคยพบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นมาก่อนตัวสั่นระริกอย่างเห็นได้ชัด ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้น ผู้ชายที่จับข้อมืออาเรียไว้ถามขึ้นมา ดวงตาสีฟ้าและผมสีดำที่โผล่พ้นออกมาให้เห็นเล็กน้อยจากช่องว่างของผ้าคลุมเทียบกับความสูงที่ดูเหมือนผู้ใหญ่แล้วร่างกายเพรียวบางและใบหน้าอ่อนเยาว์นั่นอย่างมากก็คงรุ่นราวคราวเดียวกับเคน อาเรียหรี่ตาพยายามนึกเธอรู้สึกเหมือนกับเคยเห็นใบหน้าอ่อนโยนนั้นจากที่ไหนสักแห่งเธอรู้สึกถึงแรงบีบข้อมือที่แน่นมากขึ้น ฉันถามว่าทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นกับเจ้าของร้าน หมายถึงเรื่องอะไรกันไม่เห็นจะเข้าใจเลย เธอไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงเรื่องอะไรกันแน่เธอกวาดตามองไปรอบๆแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้เลย ชายคนนั้นถามซ้ำอีกครั้ง ฉันถามว่าทำไมเธอถึงบอกว่าใบประมูลนั่นมันไม่มีประโยชน์ ในตอนนั้นเองที่อาเรียเข้าใจคำถามของเขาแต่แล้วอาเรียจะบอกเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นกับเขาได้อย่างไร แล้วทำไมถึงต้องเข้ามาถามเธออย่างพรวดพราดขนาดนี้หรือว่าเขาเองก็ตั้งใจจะเข้าร่วมการประมูลนั่นเช่นกันอาเรียคิดแล้วมองพินิจดูจากสภาพการแต่งกายของเขา เพราะเขาใช้คลุมผ้าสีดำคลุมตัวอยู่จึงมองไม่ค่อยเห็นอะไรนักแม้กระทั่งเสื้อผ้าข้างในที่เธอเห็นจากช่องว่างเล็กๆของผ้าคลุมก็เป็นสีดำด้วยจึงไม่สามารถเดาอะไรได้เลย อย่างเดียวที่เธอรู้คือเขามีผิวพรรณที่ดูดีต่างจากสามัญชนทั่วไปที่ต้องทำงานหนัก ขุนนางหรือเปล่านะ แต่ดูแล้วคงจะเป็นขุนนางที่ยศไม่สูงสักเท่าไหร่อาเรียจำหน้าตาของขุนนางและคนชนชั้นสูงที่เธอพบเจอในงานเลี้ยงต่างๆที่เคยเข้าร่วมได้แต่สำหรับเขาคนนี้เธอไม่คุ้นหน้าเอาเสียเลยดูแล้วคงเป็นขุนนางจากชนบทที่ไหนสักแห่งที่ตั้งใจมาเข้าร่วมงานประมูล หลังจากที่คิดได้ดังนั้นชิ้นส่วนปริศนาก็ต่อติดกันพอดีอุตส่าห์ซื้อใบประมูลราคาแพงแล้วยังขึ้นมาที่เมืองหลวงพอได้ยินว่ามันไม่มีประโยชน์ก็คงจะตกใจสินะ แม้เธอจะข้องใจที่อีกฝ่ายเคลื่อนไหวได้รวดเร็วอย่างน่าประหลาดและยังพูดจาไม่เป็นทางการกับเธอก็ตามแต่เธอก็คิดถึงความน่าจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้ว ข้อมือฉันโดนนายจับอยู่มันเจ็บนะปล่อย ตอบคำถามฉันมา ถ้านายปล่อยมือฉันก่อนล่ะก็ เขาไม่ปล่อยข้อมือของเธอแถมยังจ้องหน้าเธออีกด้วยใบหน้าของเขาบอกว่าไม่เชื่อใจเธอ ในตอนนั้นเองที่อาเรียตั้งสติและกลับมาคิดได้ดูภายนอกแล้วเขาอาจจะอายุมากกว่าอาเรียแต่ที่จริงนั้นอาเรียคือฝ่ายที่อายุมากกว่า แม้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของเธอจะเอาแต่เที่ยวเล่นสนุกไปวันๆก็ตาม แต่นั่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ทำให้เธอสามารถเข้าใจสถานการณ์ต่างๆและมองผู้ชายออกถ้าเป็นคนที่ใช้ชีวิตมากกว่านี้อีกสักหน่อยก็คงไม่มาค้นหาคำตอบได้เงอะงะแบบที่เขาทำหอรออก อาเรียยิ้มหยอดเล็กน้อยแล้วพูดกระซิบเบาๆต่อผู้ชายที่กำลังข่มขู่เธอ ดูเหมือนจะมีฝีมือมากกว่าผู้คุ้มกันของฉันเสียอีกนะคุณคงไม่ได้กำลังคิดว่าถ้าปล่อยมือไปแล้วเด็กผู้หญิงที่อ่อนแอแบบนี้จะหลุดมือไปได้หรอกใช่ไหมแล้วข้อมือฉันก็เจ็บมากเช่นนี้ ในตอนนั้นเองที่เขาได้ก้มลงมองดูข้อมือของอาเรียมือสีซีดที่ถูกบีบจนสีเลือดจางไปกำลังถูกแทนที่ด้วยสีน้ำเงินจางๆราวกับสีของสภ.เขาส่งสายตาให้กับชายที่มาด้วยกันก่อนจะค่อยๆปล่อยมืออาเรียช้าๆผู้คุ้มกันของเธอยังอยู่ในสภาพที่ขยับไม่ได้อาเรียที่แม้ข้อมือของเธอจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระแล้วแต่ก็ถูกชายคนดังกล่าวขวางทางไว้จึงไม่สามารถหนีไปทางไหนได้ อาเรียสะบัดข้อมือที่รู้สึกชาแปลบๆหลายครั้งก่อนจะกำมือแล้วปล่อยประสาทสัมผัสของมือที่ถูกบีบอย่างแรงนั้นทื่อลงช่างเป็นคนไร้มารยาทไม่มีที่เปรียบเสียจริง ตอนนี้ก็ตอบฉันมาได้แล้ว ฉันได้ยินข่าวลือมา ข่าวลืออะไร ข่าวลือที่ว่าคาสิโนจะล้มละลายในไม่ช้าน่ะสิ อาเรียไม่ได้สัญญาว่าจะบอกความจริงและมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเธอที่จะต้องพูดความจริงด้วยเธอจึงพูดโกหกไป เขาทำหน้าเคร่งเครียดไม่ว่าจะดูยังไงก็คงจะซื้อใบประมูลมาแล้วแน่ๆ อาเรียโกหกเพิ่มเข้าไปอีก มีข่าวลือว่าไวเคาลูฟขาดทุนจากธุรกิจหลายอย่างที่เขาเข้าไปลงทุนน่ะเขาจะขายคาสิโนและยอมทิ้งยศไม่แน่ว่าอาจจะลักลอบหนีไปตอนกลางคืนด้วยนะ ไวคาวลูฟเป็นเจ้าของคาสิโนและยังเป็นขุนนางที่ต้องโทษประหาร3ชั่วคนหลังจากที่ถูกเปิดโปงเรื่องการค้ามนุษย์ เขาทำเรื่องชั่วช้าคนเดียวไม่พอยังนำความพินาศเข้ามาในตระกูลทำให้ลูกหลานเดือดร้อนไปด้วย คำตอบของฉันก็มีเพียงเท่านี้ฉันจะกลับแล้วช่วยหลีกทางด้วย ถ้าเรื่องที่เธอพูดมาเป็นเรื่องโกหกแล้วก็ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ดวงตาสีฟ้าจ้องหน้าอาเรียใบหน้าของเขาแฝงไปด้วยความน่ากลัวอาเรียรู้สึกเสียวสันหลังวาบและขนลุกเธอรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่กำลังไหล ถึงจะรู้ว่านั่นเป็นแค่คำขู่แต่เธอก็ไม่สามารถวางเฉยต่อสัตว์ร้ายตรงหน้าที่กำลังข่มขู่เธอได้อาเรียไม่สามารถเก็บอาการปากสั่นได้เธอฝืนยิ้มอย่างไม่เป็นธรรมชาติ คุณจะตัดสินข้อเท็จจริงจากข่าวลือได้ยังไงกัน นั่นสินะ เขาตอบอย่างเห็นด้วยแต่การกระทำไม่เป็นเช่นนั้นเขาจดจ้องอาเรียอย่างละเอียดตั้งแต่หัวจรดเท้าราวกับกำลังบอกเธอว่าเขาจะจำหน้าเธอไว้ให้ขึ้นใจแล้วจะตามหาตัวเธอแน่ๆโดยจุดที่เขาจ้องมองนานเป็นพิเศษก็คือพลอยทับทิมรูปดอกกุหลาบที่ติดอยู่ตรงหน้าอกเสื้อของเธอสายตาที่เขามองมันราวกับรู้ถึงที่มาของมันว่ามาจากที่ไหนอาเรียหน้าซีดเผือด ต้องหนีฉันต้องเลี่ยงเขา เธออยากจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกเธอรู้สึกได้ถึงอันตรายบางอย่างคำขู่จากคนที่เธอไม่เคยพบเจอในอดีตอาจจะกลายเป็นคมดาบที่ฟาดฟันคอของเธอก็เป็นได้ ในเมื่อฉันตอบคำถามจบแล้วช่วยปล่อยคนคุ้มกันของฉันด้วย หลังจากที่อาเรียพูดออกไปด้วยสีหน้าราวกับว่าเธอพร้อมจะทรุดลงไปได้ในทันทีเขาก็ส่งสัญญาณมือให้กับชายอีกคนที่มาด้วยกันชายคนนั้นยอมปล่อยทหารผู้คุ้มกันของอาเรียอย่างสุภาพ แม้จะถูกปล่อยให้เป็นอิสระแล้วแต่ทหารคุ้มกันของอาเรียก็ยังไม่เคลื่อนไหวได้พวกนั้นเอาแต่จ้องตาชายที่ข่มขู่พวกตนอาเรียรีบพาเจสซี่และทหารคุ้มกันที่ไม่มีประโยชน์ของเธอออกจากร้านสารพัดสิ่งไปอย่างรวดเร็ว จะเอาอย่างไรต่อขอรับ ผู้ชายที่ใช้ดาบข่มขู่ผู้คุ้มกันของอาเรียถามเขาขึ้นมาหลังจากตรวจสอบรถม้าของอาเรียที่หายไปอย่างรวดเร็ว รถม้าของตระกูลโรสเส้นอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วขอรับ ท่านเขามีบุตรสาวอายุประมาณนั้นด้วยงั้นเหรอ มีบุตรธิดาชื่อว่ามิเอลหนึ่งคนขอรับเห็นว่าหลังจากแต่งงานใหม่ก็มีบุตรสาวเพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่งขอรับแต่ได้ยินว่าเป็นคนเสเพลไม่รู้จักมารยาทที่ถูกที่ควรเท่าไหร่กระหม่อมเลยคิดว่าเลดี้เมื่อสักครู่น่าจะเป็นเลดี้มิเอลขอรับ มิเอล ชื่อที่มีความหมายว่าน้ำผึ้งหรือเปล่านะช่างเป็นชื่อที่ไม่เข้ากับหน้าตาเย็นชาของเธอเลยจริงๆแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ทันตั้งตัวก็ยังรักษาความสุขุมเอาไว้ได้แถมยังรับมือได้อย่างมั่นใจอีกด้วยช่างใจกล้านักคิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นแค่เด็กผู้หญิงอายุ10 ปีต้นๆเท่านั้น เขามองมือข้างที่ใช้จับข้อมืออาเรียไว้อย่างนิ่งๆข้อมือของเธอบอบบางและดูอ่อนแอมากซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เด็กสาวอายุเท่าเธอจะเป็นเช่นนั้นแต่เธอกลับดูอ่อนแอและบอบบางกว่านั้นมาก มันคืออะไรกันแน่ความรู้สึกแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นไออุ่นของเธอที่ยังเหลืออยู่ที่ฝ่ามือของเขานั้นให้ความรู้สึกแปลกๆเป็นความรู้สึกที่เหมือนจะคุ้นเคยแต่ก็ไม่คุ้นเคยความรู้สึกเบาบางเหมือนกับว่าเคยสัมผัสจากที่ไหนสักแห่ง เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนงั้นหรือ เพราะไม่เคยมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลโรสเซนจึงไม่สามารถเข้าใจถึงความรู้สึกอันคุ้นเคยนี้ได้ชายอีกคนถามขึ้นมาหลังจากเห็นเขาเหม่อมองมือของตนเอง จะทำอย่างไรดีขอรับให้ส่งคนไปติดตามดูหรือไม่ขอรับ ไม่ล่ะแค่รู้ว่าเป็นบุตรสาวตระกูลไหนก็พอแล้วก่อนอื่นเราต้องไปตรวจค้นคาสิโนก่อนถ้าหากข่าวลือถูกแพร่งพรายออกไปจริงไวเขาอาจจะหลบหนีไปได้ต้องรีบจัดการเขาก่อน แต่ว่าเรายังมีข้อมูลไม่พอนะขอรับอีกอย่างในตอนนี้แผนการของเราก็ยังไม่สมบูรณ์เลย ถึงจะไม่มีแผนการที่สมบูรณ์ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ไวเขาลูฟหลบหนีไปได้แล้วกัน หากว่าหนีออกไปนอกประเทศได้แล้วล่ะก็จะทำให้เรื่องทุกอย่างยุ่งยากขึ้นไปอีกทางที่ดีหากเกิดอะไรผิดพลาดไปก็ขอให้เกิดภายในประเทศดีกว่า มันอาจจะเป็นแค่เรื่องแต่งที่ไม่มีมูลความจริงของเลดี้คนเมื่อกี้ก็ได้ขอรับ ถึงมันจะเป็นเรื่องแต่งของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้เรื่องจริงก็ตามแต่อย่างน้อยเราก็ต้องคิดถึงเรื่องที่ควรจะทำได้สิ สมมุติว่าข่าวลือที่แพร่ออกไปเป็นเรื่องโกหกแล้วก็ความเสี่ยงเดียวที่พวกเขาจะได้รับจากการบุกค้นคาสิโนโดยไม่มีแผนการและขาดข้อมูลที่เพียงพอนั้นก็แค่จะทำให้เจอเรื่องยุ่งยากขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ความเป็นไปได้เพียงหนึ่งในหมื่นนั้นหากคำพูดของอาเรียนั้นเป็นความจริงขึ้นมาและไวเขาเกิดหลบหนีไปในขณะที่พวกเขาหาข้อมูลและวางแผนแล้วก็ สุดท้ายก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากประเทศใกล้เคียงซึ่งถือเป็นเรื่องยุ่งยากน่าเบื่อและยังน่าอับอายอีกด้วยหากเป็นไปได้ควรจะทำให้เรื่องมันจบลงในประเทศดีกว่า ยิ่งไปกว่านั้นเธอคนนั้นยังรู้ด้วยว่าคาสิโนจะล้มละลายในอนาคตทั้งที่ดูภายนอกแล้วคาสิโนทำยอดขายได้สูงขึ้นในแต่ละวันแท้ๆแต่เธอกลับรู้ว่ามันจะล้มละลายลงทั้งที่มันเป็นความจริงที่ไม่มีใครรู้เลยนอกจากตัวเขาคนเดียว แม้เธอจะบอกว่าได้ยินข่าวลือของไวคาวลูฟมาจากที่ไหนสักแห่งก็ตามแต่เมื่อดูจากรายละเอียดที่เธอเล่าแล้วแน่นอนว่าเธอต้องรู้เบื้องหลังของมันแน่จะช้าอยู่ไม่ได้ต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด ถ้าอย่างนั้นจะให้เริ่มเมื่อไหร่ดีขอรับ วันนี้ วันนี้หรือขอรับ ใช่ระดมคนแล้วกำหนดตำแหน่งภายใน1 ชั่วโมงเราจะบุกเข้าไปในทันทีเพราะไม่รู้ว่าเขาจะหลบหนีไปตอนไหน จะให้ทำวันนี้เลยมันก็ค่อนข้างยุ่งยากไปหน่อยนะครับชายคนนั้นได้แต่พร่ำบ่นกับตัวเองแต่เมื่อเขาสังเกตสีหน้าของผู้ที่ออกคำสั่งแล้วแววตาของเขาก็เปลี่ยนไปพร้อมกับพยักหน้าน้อมรับคำสั่งทันที เข้าใจแล้วขอรับกระหม่อมจะรีบไปเตรียมการทันทีขอรับ ชายผู้นั้นรับคำสั่งแล้วทำการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหายไปในพริบตาเขาก้มลงมองไออุ่นที่หลงเหลือในมืออีกครั้งในตอนนี้มันแทบจะไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้วมีเพียงสีหน้าของอาเรียตอนหันหลังกลับเท่านั้นที่ยังคงแจ่มชัดอยู่ ต้องไม่ใช่ตอนนี้สิ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะจมอยู่ในความรู้สึกหวั่นไหว เขาควรจะรีบจับตัวไวเขาแล้วยืนยันถึงสถานะในปัจจุบันของไวเขาให้เร็วที่สุด เขาปัดเรื่องสัมผัสอุ่นและใบหน้าของอาเรียออกไปจากความคิด แล้วพรางตัว